สำหรับเครื่องซักผ้า LG นะครับ ที่ขึ้น DE เครื่องไม่ทำงานนะครับผม ให้หาซื้อแม่เหล็กนะครับผม มาหาตำแหน่ง มันจะมีขั้วเหล็กอยู่ตรงนี้นะครับ นี่ครับ พอมันขึ้น DE นะครับ เอาแม่เหล็กมาแปะนะครับผม พอได้จังหวะก็แปะติดแบบนี้เหมือนผมนะครับ เครื่องทำงานปกตินะครับผมใช้แม่เหล็กแรงสูงนิดนึงนะครับ แปะไว้ก็บ้านๆแบบนี้นะครับ แปะไว้เป็นเครื่อง LG นะครับ ตัวนี้ 14 กิโลนะครับผม เครื่อง 5 ปีครับผม ก็มีอาการขึ้น DE นะครับ เครื่องไม่ทำงานครับผม เอาแม่เหล็กแปะไว้นะครับ ตรงฝาเปิดตัวนี้อยู่ตรงมือจับเปิดพอดีครับ ก็ทำงานปกตินะครับ เครื่องไม่ทำงานเพราะว่าขึ้น DE นะครับผม ไม่ดึงน้ำไว้นะครับนี่ครับเครื่องทำงานปกติแล้วครับ ปั่นหมัด ตอนแรกเครื่องไม่ทำงานเลยนะครับผม ก็เป็นแม่เหล็กสั่งจากแอปม่วงนะครับผม หลักสิบครับ ราคาหลักสิบรวมส่งเรียบร้อยแล้วครับผม ขอบคุณครับ